بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญนะครับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้โปรดประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับเราเองก็ได้ กลับมา พบเจอกัน อีกครั้งพี่น้องนะครับเพื่อที่จะได้พูดคุยกันนะครับในส่วนของรากฐานสามประการ ที่เป็นตำรับตำราอัน เลื่องชื่อพี่น้องนะครับของท่านเชคมุฮัมมัดบินอับดุลวะฮาบนั่นเองนะครับเราเองนะครับได้อยู่ในส่วนของ เอ่อ part ของท่านนบีนะครับในตอนที่ท่านนบีนั้นได้อยู่ที่มะดีนะห์นะครับแล้วเรานั้นก็ได้พูดคุยกันนะครับว่าหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีความครบถ้วนสมบูรณ์นะถึงแม้ว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะเสียชีวิตไปแล้วจะกลับไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนะครับแต่อันอิสลามนั้นก็ยังคงอยู่นะไม่มีเรื่องใดพี่น้องหรือปัญหาใดที่เป็นปัญหาที่เป็นเรื่องสำคัญแก่มวลมนุษยชาตินอกจากว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ทางออกนะได้บอกนะครับได้สอนแก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นที่เรียบร้อยนะครับดังนั้นเองเนี่ยพี่น้องอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงตรัสว่ายังไงฟะอินตะนาซะตุมฟีชัยนะหากพวกเจ้าขัดแย้งกันในเรื่องหนึ่งเรื่องใดฟีชัยอินเนี่ยนะครับ <coughs> คือไม่ได้ระบุเรื่องไว้อย่างชัดเจนเนี่ยนะพี่น้องแต่ว่าถ้าขัดแย้งกันในสิ่งหนึ่งสิ่งใด นะหรือหาทางออกไม่ได้ในเรื่องหนึ่งเรื่องใด ฟารุดดูฮู ให้นำเรื่องดังกล่าวนี้เนี่ยกลับไปกลับไปไหนพี่น้องอิลัลลอฮิวัรรอซูลนำกลับไปพิจารณา <coughs> ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอย่างไร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกแบบไหน อัรรัดดุอิลัลลอฮิฮุวัรรัดอิลากิตาบิลลาห์ วัรรัดดุอิลัรรอซูลบะอดะวะฟาติฮิฮุวัรรัดดิ ฮุวัรรัดดุอิลาซุนนะติฮิ เชคฟาวซานบอกว่าไง การนำปัญหาดังกล่าวนั้นเนี่ยนะกลับไปยังอัลลอฮ์เนี่ยนะหมายถึงกลับไปยัง กิตาบุลลอฮ์ นะครับกลับไปยังกิตาบุลลอฮ์และการนำปัญหา ดังกล่าวนั้น กลับไปยังรอซูลเนี่ยคือกลับไปยัง สุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม กอละตะอาลาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวะมัคตะลัฟตุมฟีฮิมินชัยและสิ่งใดก็ตามที่พวกเจ้านั้นขัดแย้ง ในมันเนี่ยนะ ไม่จากสิ่งใดก็ตามฟะฮุกมูฮูอิลัลลอฮ์ดังนั้นข้อตัดสินของมันนั้นต้องถูกนำกลับไปยังอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะฮาซิฮินอายะฟีฮารัดดุนอะลัลลซีนยัรมูนัชชะรีอะห์อัลอิสลามิยะบิลกุซูร อายะนี้เนี่ยนะเป็นอายะนะครับที่กำลังโต้ตอบบรรดาบุคคลผู้ที่ เขาเรียกว่า กล่าวหาหรือใส่ใครนะครับว่าบทบัญญัติและหลักการของอันอิสลามเนี่ย มันมีความ บกพร่อง อาวินนักส์นะหรือบทบัญญัติหลักการของอิสลามเนี่ยมีความไม่สมบูรณ์มันมีปัญหาตรงนั้นตรงนี้อยู่ มีนั่นมูลาฮะดะวัซซานาดิกอ จากเหล่าบรรดามุนฮิดนะครับหรือมุนฮิดเนี่ยที่เรานั้นรู้จักกันเนี่ยพี่น้องนั่นก็คือพวกเอทิสนะครับพวกที่ปฏิเสธพระเจ้าปฏิเสธศาสนาวัซซานาดิกอแล้วก็เป็นบุคคลผู้ที่ นอกรีตนะครับ เอาอันซอฟุลมุตะอัลลิมีนัลลซีนะ กอซรัตอัฟฮามุฮุม อันอิดรอกอัสรอตฮาซิฮิชชะรีอะห์ หรือนะครับเป็นคนที่อ้างว่าเป็นคนรู้นะครับแล้วก็รู้แบบครึ่งครึ่งกลางๆนะที่พยายามกล่าวหา ว่าชะรีอะห์นี้เนี่ยนะครับเป็นชะรีอะห์ที่เต็มไปด้วยกับข้อบกพร่องนะครับฟะนะซะบุลกุซูรอิลัชชะรีอะห์ แล้วก็พาดพิงเนี่ยนะความบกพร่องนี้เนี่ยนะครับมายังหลักการของอันอิสลาม แล้วเชคฟาซานบอกว่ายังไงเชคฟาซานบอกว่าไอ้ที่พวกเขาเหล่านั้นกล่าวหาว่าเป็นความบกพร่องเนี่ย ที่บอกว่าเป็นความบกพร่องของบทบัญญัติของหลักการเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นความบกพร่องทางสติปัญญาของ พวกเขาต่างหากวะฟีฮารัดดุนอาลามานิตะฮะมัชชะรีอะบินนักส์นะในอายะนี้เนี่ยนะครับเมื่อสักครู่เนี่ยนะมีการตอบโต้แก่บรรดาบุคคลผู้ที่กล่าวหาว่าชะรีอะห์บทบัญญัตินี้นะครับเป็นชะรีอะห์ที่มีความ บกพร่องนะหรือบางคนกล่าวหาว่ายังไงพี่น้อง บางคนเนี่ยกล่าวหาว่าอันอิสลามเนี่ยนะหรืออัลกุรอานและสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย อินนะฮามัคซูซะบิซซามาน อันอาวล นะมันเป็นที่เฉพาะหรือเป็นที่เจาะจงแก่ ยุคแรกเท่านั้น นะคือหลักการของอิสลามเนี่ยไม่เหมาะที่จะมาใช้ในยุคปัจจุบันเหมาะที่จะใช้ในยุคแรกเท่านั้น โดยที่พวกเขาเหล่านั้นกล่าวว่าหลักการอิสลามเนี่ยนะเหมาะแก่ในยุคของรอซูลเท่านั้นดังนั้นเนี่ยนะเมื่อรอซูลเนี่ยจบชีวิตลงไปเนี่ย ก็ไม่มีความจำเป็นอีกแล้วนะครับในการที่จะ เอาหลักการตรงนี้เนี่ย มาใช้นะครับนี่คือการโกหกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาการใส่ร้ายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าอันเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุม วันนี้ฉันนั้นได้ทำให้ศาสนาเนี่ยนะเป็นที่ครบถ้วนสมบูรณ์แก่พวกเจ้าแล้ว อักมาลัลลอฮุดดีนนะอักมาลัลลอฮุอัดดีนะลิฮาซิฮิลอุมมะอิลาอันตะกูมัสซาอะห์ลิกุลลิซามานินวะลิกุลลิมะกานินวะลิกุลลิยิลมินันนัสนะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้หลักการนะหรือศาสนาของพระองค์เนี่ยเป็นที่ครบถ้วนสมบูรณ์แก่อุมมะนี้ตราบจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์ครบถ้วนสมบูรณ์แก่ทุกยุคทุกสมัยทุกสถานที่แล้วก็ทุกรุ่นของ มนุษย์เนี่ยนะมนุษย์จะมีอีกกี่รุ่นกี่รุ่น หลักการอิสลามนี่ก็ถือเป็นที่เหมาะสมแก่ พวกเขา นะ และในอายานี้เนี่ยพี่น้องนะนอกจากจะตอบโต้บรรดาบุคคลผู้ที่ปฏิเสธพระเจ้าแล้วนะครับยังเป็นการตอบโต้ บรรดา บุคคลผู้ที่อุตริทั้งหลาย นะคือบรรดาบุคคลผู้ที่ทำอุตริกรรมเนี่ยพี่น้องทำนั่นทำนี่กันนะครับเดี๋ยวยี่สิบเจ็ดรอยับนี่ก็จะมีการ ทำอิบาดะห์เฉพาะเจาะจงใน ในค่ำยี่สิบเจ็ดกันอีกนะโดยที่เรียกกันว่ายังไงพี่น้องเป็นค่ำคืน อิสเราะห์และมิอรอจนี่อายะนี้เนี่ยนะก็ตอบโต้ไว้ เช่นเดียวกัน นะครับแก่บรรดาบุคคลผู้ที่ทำอุตรินะทำสิ่งที่ไม่มีในบทบัญญัติไม่มีในหลักการแล้วกล่าวว่านี่แหละคือเรื่องราวของ ศาสนา เป็นการ เป็นการกล่าวเท็จนะครับในหลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอย่างยิ่งเลย ซึ่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า มันอะฮดะซะฟีอัมรินาฮาซามาลัยซะมินฮุฟะฮุวะรัดดุนใครก็ตามที่ปฏิบัติสิ่งหนึ่งสิ่งใดในกิจการการงานของเรา โดยที่ไม่ได้มีแบบอย่าง มาจาก หลักการ ดังนั้นสิ่งดังกล่าวนั้นถูกปฏิเสธหรือในหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ท่านนั้นได้กล่าวบอกว่าวะอียากุมวะมุฮดะซาตินอุมูรและพวกท่านเนี่ยนะพึงระวังการงานที่เป็นอุตริกรรมเถิดฟะอินนะกุลละมุฮดะซะตินบิดอะห์เพราะแท้จริงทุกๆอุตริกรรมนั้นคือบิดอะห์วะกุลละบิดอะตินดอลาละและทุกๆอุตริกรรมนั้นเป็น เรื่องหลงผิด ฟัลลซียุฮดิซุอิบาดะตไลซะลาฮาดะลีลุนมินกิตาบิลลาฮ์วะลามินซุนนะติรอซูลิลลาฮ์ฟะอินนะฮูมุตตะฮิมุนลิฮาซัดดีนบิอะดะมิตตะมาม ดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับกับบรรดาบุคคลผู้ที่ ทำอุตริกรรมในศาสนา โดยไม่มีตัวบทหลักฐานจากอัลกุรอาน และสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมดังนั้นเท่ากับว่าเขานั้นเนี่ยนะกำลังกล่าวหาว่าศาสนานี้เนี่ย มันมีข้อ บกพร่องอยู่ นะมันมีข้อบกพร่องอยู่ เพราะอะไร เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าศาสนาเนี่ยสมบูรณ์แล้วแต่สมบูรณ์แบบไหนอ่ะไม่มีสิ่งที่พวกเขาเหล่านั้นได้กระทำกันเพราะฉะนั้นเนี่ยนะ เมื่อมันไม่สมบูรณ์เนี่ยพี่น้องมันก็ต้องบกพร่องนะครับพอมันบกพร่องนี่ก็บอกว่านี่แหละนะคือคือเรื่องของศาสนานะฉันทำ เมาลิดทำนั่นทำนี่นิฟูชาบานนี่นี่เป็นเรื่องศาสนาแต่ถามว่าเอาตัวบทหลักฐานมาจากตรงไหนอ่ะในเมื่อศาสนาบอกว่าอิสลามเนี่ยนะสมบูรณ์แล้วเนี่ยนะครับ พอถามหาตัวบทหลักฐานก็บอกไม่มีนะพอไม่มีเนี่ยเราเองก็สามารถคิดได้นะครับว่าเพราะฉะนั้นนะบุคคลเหล่านี้เนี่ยกับบุคคลผู้ที่ทำอุตริกรรมเนี่ยพี่น้อง นี่คือกำลังกล่าวหา นะครับว่า อันอิสลามเนี่ยไม่สมบูรณ์มีบางเรื่องบางราวที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่รู้ แต่เชคฟาซานบอกว่ายังไง ฟะมาลัมยะกุนดีนันฟีอะฮดินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมฟะอินนะฮูลายะกูนุมินบะดีฮิดีนันอะบะดัน ดังนั้นแล้วสิ่งใดก็ตามที่มันไม่ได้เป็นเรื่องของศาสนา ในวันที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนั้นมีชีวิตอยู่ดังนั้นหลังจากการเสียชีวิตของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปแล้วเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะมาเป็นเรื่องราวของศาสนาได้อย่างตลอดกาล ฟะฮาซารัดดุนอะลาฮาซิฮิตตอวาอิฟ นี่คือการตอบโต้ นะแก่บรรดากลุ่มหลงผิด ทั้งหลาย อัตตออิฟะอัลลตีตะกูลกลุ่มหนึ่งกล่าวว่าอินนันอิสลามลายุสลิฮลิกุลลิซามานอวิลลซีนยับตะดะอูนัลบิดอะ อัลมุฮดะซาตอัลลตีไลซะลาฮาดะลีลุนมินกิตาบิลลาฮิวะซุนนะติฮิ วะซุนนะติรอซูลิฮิวะยัน วะยันซิบูนะฮาอิลัดดีนฟะฟีฮาซิฮิลอายะรัดดุนอะลัยฮิม เชคฟาซานบอกว่า คนที่กล่าวว่าอิสลามเนี่ยนะ ไม่เหมาะ ในยุคนั้นในสมัยนั้นในยุคนี้สมัยนี้เนี่ยหรือบรรดาบุคคลผู้ที่ทำอุตริกรรมปฏิบัติกิจการการงานมาใหม่ในศาสนาที่ไม่มีตัวบทหลักฐานจากอัลกุรอานและสุนนะของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมและอ้างว่านี่แหละเป็นเรื่องศาสนา อายานี้เนี่ย ตอบโต้ไว้เป็นที่เรียบร้อยลีอันนัดดีน อักมาลาฮุลลอฮุเพราะแท้จริงศาสนานี้เนี่ยนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ได้ทำให้สมบูรณ์แล้วฟาลามาจาลลิซิยาดะฟี วะลันนุกซอนไม่มีช่องว่างนะครับไม่มีช่องทางนะในการที่จะเพิ่มเติมนะครับในเรื่องราวของศาสนาหรือลดสิ่งใดในเรื่องของศาสนาอยู่ๆเราจะบอกว่าเราจะเพิ่มนั่นเพิ่มนี่ในเรื่องราวศาสนาไม่ได้เราจะลดลดนั่นลดนี่ในเรื่องราวของศาสนา ไม่ได้นะครับเพราะแท้จริงอัลลอฮ์บอกว่าอันเยามะอักมันตุละกุมดีนะกุม นะ เรานั้นได้ทำให้ศาสนาเนี่ยเป็นที่ครบถ้วนสมบูรณ์แก่พวกเจ้าแล้ว นี่คือดำรัสของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาวะฮุวะอัศดะกุลกออิลีนและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ที่สัตย์จริงที่สุดในคำพูดของพระองค์วะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอะมะตีและเรานั้นได้ให้ความโปรดปรานของเราเป็นที่สมบูรณ์แก่พวกเจ้าวะรอดีตุละกุมุลอิสลามดีนาและเรานั้นก็พอใจที่จะให้อันอิสลามเป็นศาสนาของพวกเจ้า นี่คืออายะห์ท้ายๆนะครับที่ถูกประทานลงมาให้แก่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม และเป็นการยืนยันนะครับว่าศาสนานี้ ศาสนาอันอิสลามนี้เป็นศาสนาที่มีความครบถ้วนสมบูรณ์แล้วนะครับฟะกอลุฮูตะอาลาคีตอบุลลิฮาซินอุมมะมินอาวลิฮาอิลาอาคิริฮาดังนั้นแล้วดำรัสของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์เนี่ยนะ จึงสนทนานะครับหรือเป็นคำถือเป็นคำสั่งแก่ ทั้งคนในยุคแรกแล้วก็คนในยุคสุดท้าย วะไลซะคีตอบัลลินญีลอัลอาวลฟะกัด ไม่ได้เป็นการไม่ได้เป็นคำสั่งแก่คนในยุคแรก นะแต่เป็นคำสั่งนะครับแก่ที่เกิดขึ้นแก่คนในทุกยุคทุกสมัยตราบจนวันกิยามะห์นั้น จะเกิดขึ้นนะครับนี่คือ สิ่งที่ เราเอง นะได้ เรียนรู้กันนะครับใน วันนี้นะครับอัลฮัมดุลิลละห์ครับก็เนื้อหาสาระของเรานี่ก็ยังมีอีกมากเลยพี่น้องนะครับอินชาอัลลอฮ์นะเดี๋ยวเดี๋ยวเรานั้นจะได้พูดคุยกันนะครับในตอนถัดไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
ฮาดีษ บุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชีมูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาคสนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน